ตกลงเราเป็นคู่กันนะเขามีจุดไหนที่ดี ถึงคุณไอซ์ได้ถึงโอเคเราไปเป็นแฟนกัน
คือเขาดูอบอุ่นนะคะ
อ่า
อืมดูเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เป็นคนไม่ค่อยพูดมาก
อ๋อ
อืมเป็นคนไม่ค่อยจุกจิกไม่ค่อยอะไร
อืมค่ะ
ไม่ก็ไม่นะอะไรอย่างเงี้ยอืม
ค่ะ ค่ะโอ้ก็เป็นสิ่งดีนะคะเพราะว่าตามหลักแล้วอ่ะฝ่ายหญิงควรจะเป็นฝ่ายที่พูดมากกว่าผู้ชายอยู่แล้วนะคะดิฉันว่า <laughs> เป็นการที่ลงตัวนะคะ <laughs> เอาละค่ะแล้วก็เอ่ออยากจะทราบอีกสักเรื่องหนึ่ง คืนนี้คุยกับคุณไอซ์ไว้คุณไอซ์ก็ยังไม่ไม่รู้ ทราบข่าวว่าอยู่กันยังไม่ได้แต่งงานกันเลยยังไม่จัดพิธีเลยแต่คุณไอซ์ก็ plan ไว้นะเขาบอกว่าก็อยากจะแต่งนะ
ครับ
ก็อยากจะให้ให้ลูกให้ลูกสาวหรือลูกชายก็ไม่ทราบ
ลูกชายค่ะ
ได้ได้ถือแหวนแต่งงานให้คุณพ่อสวมให้คุณแม่ ว่ามันก็โอเคนะมีมี plan ไหมคะ
คุยค่ะคุยคุยกันบ้างคุยกันแต่แบบมันคืองานงานเยอะ
อืม อืมค่ะ
จริงงานที่บริษัทเดิมที่เขาเปิดอยู่แล้วอ่ะมันก็ยังวุ่นวายยุ่งตลอดแล้วพอมีผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางเข้ามาเสริมมัน
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งยุ่งยิ่งกว่าเก่าอีกค่ะอืม
อ๋อใช่ดิฉันคิดว่าเขาว่าเชิญเผื่อจะคุยได้ก็คุยกันทางโทรศัพท์อ่าขนาดตัวดิฉันเองเนี่ย แต่ถามว่าก็ค่อนข้างสนิทนะแต่ก็ต้องคุยทางโทรศัพท์ ทุกวันนี้ยังไม่มีเบอร์โทรคุณไอซ์เลยนะคะมีแต่ของคุณธนาทิตย์ดิฉันต้องขอเบอร์ standby ไว้นะคะ
ครับ
เอาละค่ะในเมื่อพูดถึงเรื่องเครื่องสำอางก็มาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าว่าจุดหักเหยังไง จากที่ทำเครื่องจักรเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกันเลยไอ้มันมาถนอมผิวมากบอบบางไอ้นั่นมันแทบจะใส่ถุงมืออะจับจับเหล็กจับอะไรใช่ไหมคะอันนี้มันต้องถนอมมากนุ่มนวลมากซึ่งคุณตอนที่ไป
ใช่ ใช่
get มาได้ตรงไหนหรือมันเกิดขึ้นได้อย่างไรคะมาจับไอ้ตัวทานาเนี่ย
อืมเดี๋ยวผมเล่าก็ได้เดี๋ยวให้
คือ
อ่า
คนเล่า
อ่าช่วยกันเล่าช่วยกันเล่า
คือมี เมื่อสักสามปีที่แล้วผมไปเที่ยวชายแดนพม่าตรงสังขละนะฮะสังขละบุรีกาญจนบุรี
ค่ะ ค่ะ
แล้วผมไปเจอไอ้ท่อนไม้ธนาคาที่เขาวางขายอยู่
อ่าอ่าอ่าค่ะ
ก็เกิดความสงสัยก็ก็จริงๆเขาเห็นมีทำฝุ่นอะไรขายทำเครื่องสำอางแต่ว่า โดยนิสัยเดิมที่เป็นช่างเดิมอยู่แล้วก็จะจะสงสัยและจะทำให้มันมากกว่านั้นก็เลยหยิบมาดูแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ใช้เวลาศึกษาอยู่สองปี
ค่ะ
ว่าเอ๊ะ เราจะทำยังไงกับมัน
ค่ะ
ให้มันได้ได้ออกมาที่เป็นคุณภาพจริงๆไม่ไม่ใช่แค่ความเชื่อ
อืมค่ะ
ก็ ก็หาความรู้อยู่ทุกทางนะฮะผมว่าทำแล้วจะทำแล้วก็ได้รู้จักกับคุณศักดิ์ชัยซึ่งเป็น
ค่ะ คุณศักดิ์ชัยซึ่ง
เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเครื่องสำอางครับผมซึ่งเป็น
อืมคุณศักดิ์ชัยซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องสำอาง
ครับผมแล้วก็ได้ไปปรึกษาเขาหลายเรื่องว่าถ้าเราจะผลิตเครื่องสำอางเนี่ย
นะคะ
ให้เป็นคุณภาพสูงๆเลยแล้วต้องผ่านมาตรฐานทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะค่ะ
ต้องได้ จี เอ็ม พี ต้องผ่านฮาลาลต้องจดแจ้งอย.
ค่ะ อยได้ค่ะ
ได้ทุกอย่างก็ได้รับการแนะนำครับ
ค่ะค่ะซึ่งธนาเนี่ยก็ได้จดแจ้งทุกสิ่งอย่างทั้งสาม
ทุกสิ่งทุกอย่างครับ
ทุกทุกอย่างที่
ครับ
ซึ่งเป็นแบรนด์ไทยแต่คุณภาพนี่เทียบเท่าของแบรนด์เนมหรือ
ครับ
หรือของนอกนะคะแต่ราคานี่คือแบบไทยเลยนะคะ ค่ะต่อค่ะแล้วเริ่มยังไงคะพอได้คุยกันแล้ว
ก็เริ่มมีมีการนำธนาคารซึ่ง มาบดและสกัด
ค่ะ
แล้วก็เข้าห้องแลบอยู่ประมาณ สองสาม เดือนนะครับผมเพื่อเพื่อดูผลให้แน่นอนเพราะจริงๆเราเราก็ไม่ได้รีบทำก็ค่อยๆเป็นค่อยไปจนแล้วก็ให้มีการแจกแจกเพื่อทดลองใช้กับคนหมู่มากนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
ก็จนเรามั่นใจว่าผลเราได้แน่นอน
อ๋อค่ะ
ว่ามีผลกระทบอะไรไหมไม่มีฮะเครื่องสำอางตัวนี้ไม่มีการแพ้
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้ว เราก็ได้เริ่มทำตลาดโดยโดยพื้นๆก็คือไม่ได้ทุ่มขาย
ค่ะ ค่ะ
ไปเรื่อยๆในกลุ่ม
เหมือนเหมือนก็เรียกว่าอะไรป่าล้อมเมืองก่อนเข้ามานะคะ
ครับปากต่อปากไปเรื่อยๆก็
อ่า
จากการวิเคราะห์เชิงการตลาดของเรานะฮะผลการซื้อซ้ำของลูกค้าเกิน
ค่ะ
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ
ครับ ครับ ก็เลยเริ่มขยับ <laughs> จะดันตลาดให้มากกว่านี้
อ่าค่ะ
ก็เลยถึงถึงถึงต้องเข้ามา
ก็ก็ถือว่าโอเคเข้ามาในระดับหนึ่งนะคะทีนี้อยากจะแบบอยากจะรู้ธนาคารสโลแกนเขาบอกว่า
คุยครับ ครับ
ตอบโจทย์ทุกปัญหาบนผิวหน้าคุณนะคะซึ่งดิฉันได้ทดลองใช้แล้วนะคะว่ามันโอเคมาก จะบอกตรงว่าดิฉันก็เป็นตัวแทนคนหนึ่งนะคะก็ถ้าสนใจสอบถามรายละเอียดได้นะคะศูนย์ แปด หก สาม เก้า สี่ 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 แปดนะคะท่านผู้สนท่านผู้ใดสนใจหรือเป็นตัวแทนจำหน่าย หรือจะเป็นตัวแทนทั่วประเทศนะคะโทรมาเบอร์นี้นะคะศูนย์ แปด หก สาม เก้า สี่ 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 แปดหรือจะร่วมพูดคุยกับรายการส่ง เอส เอ็ม เอส ได้นะคะว่า สี่ ห้า สาม ห้า แปด แปด ห้า ค่ะนะคะมาต่อกันดีกว่าค่ะ
ครับผม
ธนาคารอันนี้อยากถามคุณไอซ์นะคะว่า คุณไอซ์นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่เกี่ยวกับพวกเนี่ยแหละค่ะตัวนี้ค่ะทานาเนี่ย ได้ข่าวว่าแพ้มากเป็นคนที่เซนซิทีฟกับเรื่องผิว
ใช่ค่ะแพ้ครีมปกติ
นะคะ
จะใช้ ตั้งแต่ขึ้นสูงจะลงล่าง
อ่า
ก็ใช้ไม่ได้กับผิว
พูดพูดง่ายว่าตั้งแต่ไฮโซจนโลโซหรือตลาดนัด
ประมาณนั้นค่ะ
นะคะ ทุกอย่างแพ้หมด sensitive หมด
แพ้ ค่ะ
นะคะจนมาเจอตัวนี้
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วโอเคตัวแรกที่ใช้เลยรู้สึกไงบ้าง
ตัวแรกเลยที่ใช้เพียวๆตัวตอนอ่าออกมาชุดแรกเลยมีสามตัวคือมีตัว
ตัวไหนตัวไหนตัวไหนก็อยากรู้จังเลย ค่ะ
Day Night ตัวบำรุงตัวนี้นะคะค่ะแล้วก็เซรั่ม
ตัวบำรุงคือตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือตัว
ค่ะ
Day Night นะ คะตัวนี้นะคะคือตัว
Day Night นะคะ
Day Night นะคะ
ค่ะ
กลางวันกลางคืน ผลของมันคือ
ช่วย
ลดริ้วรอย
ลดริ้วรอยค่ะ
แล้วก็รูขุมขนกว้างๆนี่ก็ได้ใช่ไหมคะ
ดู ค่ะ แล้วก็สิวฝ้า
สิวฝ้าอ๋อตัวนี้จริงๆแล้วคือเป็นตัวลดสิวฝ้าด้วยนะคะ คือหลอดเดียวนี้คุ้มมากเลยใช้ได้ทั้งกลางวัน
และกลางคืนใช่ค่ะ
และกลางคืนนะคะหลังจากนั้นก็เป็นตัวเซรั่มใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตัวเซรั่มตัวเซรั่มนี่ช่วยลดความมันต่อมใต้ผิวหนัง
อืม
สำหรับผู้มีปัญหาผิวหน้า มันนะคะช่วยได้ดีมากแล้วก็
คือตัวนี้
การันตีเรื่องสิวเซียนเลยค่ะใช้ต่อเนื่องแล้วหาย
อ๋อเหรอคะ อ๋อค่ะ
ค่ะ
เท่าที่รู้เนี่ยมีมีผู้ใช้ได้มาเล่าสู่ดิฉันฟังว่า ตัวนี้ถ้าใช้ต่อเนื่องจริงๆแล้วเนี่ยบางอย่างหรือบางยี่ห้ออันนี้ไม่ได้แอบอ้างหรืออวดอ้างสรรพคุณคือต้องใช้จนหมดหลอดถึงจะเห็นผลแต่เขาบอกว่าแค่สองอาทิตย์คือต่อเนื่องจริงๆเนี่ยรู้เรื่องเลยมันก็เออ
ค่ะ
มันก็โอเคเพราะดิฉันก็ได้ลองพิสูจน์แล้วนะคะว่ามันใช่นะคะหลังจากนั้นราคาตัวที่สาม
ตัวที่สามคือมาร์คมาร์ครอบ
คือมาร์กหน้ามาร์กลอกมาร์กลอกมันจะมีใช่ไหมคะตัวนี้เปล่าคะ
ค่ะ ใช่ค่ะตัวนี้ตัวนี้ลอกสิวเซียนดี
ใช่ครับ peel off ครับ
อ๋อ
มาก
ค่ะ
ค่ะใครที่มีปัญหาเรื่องสิวเซียนรอบจมูกหรือใต้คาง
สิวเซียนค่ะ ค่ะใต้คางค่ะ
มาร์คอ่ามาร์คทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วดึงออกมานี่มันจะ
อ๋อมันแห้งใช่ไหมก็ทั่วไป
ใช่ค่ะเป็นหน้ากากอืม
สามารถทำได้บ่อยครั้งไหมคะตัวนี้
อาทิตย์หนึ่งสองถึงสามครั้งค่ะ
อ๋อได้ใช่ไหมคะไม่มีอาการแพ้ใดๆทั้งสิ้นอาทิตย์ละสองสามครั้งโอเค ก็ราคาก็ไม่แพงใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาสรุปราคากันได้
ไม่แพงครับ
นะคะ มันก็จะมีทั้งหมดเก้าตัวใช่ไหมคะที่ที่เราได้ใช้กันตัวท็อปที่สุดตอนนี้มีอะไรคะที่ว่าตอนนี้
ใช่ top ที่สุดตอนนี้มีก็มีโฟมล้างหน้าเรา
โฟมล้างหน้าค่ะ
ค่ะแล้วก็บำรุงเช้าเย็น day night แล้วก็เซรั่มค่ะ
อ๋อค่ะ
ดีมาก
มันเห็นบอกมีมาร์คทองคำด้วย
ก็มีมาร์คทองคำและรอบดวงตา
นะคะ ค่ะ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์ของจะมีเก้าตัวนะคะมีก็มีตั้งแต่ โฟมล้างหน้า จนโลชั่น แล้วก็มา กันแดด
ใช่
ครับ
day night
ใช่
เซรั่ม
ค่ะ
มาร์ค
มาร์กล้างมาร์กลอก
สิว มามาร์คล้างมาร์คลอกแล้วก็
อ่า
มาร์คทองคำโทนเนอร์
โทนค่ะโทนเนอร์
เก้าตัวครบละเก้าตัวเนี่ยราคาก็ไม่ได้แพงเลย
ใช่
นะคะสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านหรือ ถ้าผู้ใดสนใจ สิบสายแรกนะคะวันนี้ ในเมื่อเจ้าของมาเปิดตัวนะคะดิฉันคิดว่า ชุดหนึ่งมีเก้าตัวนะคะราคาเต็มของมันเนี่ยคือ เจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบ บาทเราลดให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ สิบสายแรกนะคะจะเหลือแค่ สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะคะจาก เจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบ บาทลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะคะ สี่สิบเป็นสิบสายแรกนะคะหรืออันนี้เก้าตัวหรืออุ๊ย สี่พัน กว่าก็ยังแพงอยู่ดีเรามีให้เลือกสอง choice ใช่ไหมคะ
ครับ
นะคะเราก็ตัดตัวมาร์คทองคำกับ eye eye cream ออกไป
เลาะ อ่า
ครับ
นะคะก็จะเหลือเจ็ดตัวเจ็ดตัวนี้ก็โอเคแล้วนะ ก็จะเหลือแค่ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะเจ็ดตัวลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองพันห้าร้อยสิบสี่ บาท ท่านผู้ชมคิดดูสิคะว่าเจ็ดตัวเหลือ สองพันห้าร้อยสิบสี่ บาทกับบางบางครั้งที่เราไปซื้อเครื่องสำอางแบรนด์ตัวเดียว ออย่างพอใช้ได้ก็ สองพัน กว่าบาทนะคะอันนี้เจ็ดตัวเราได้ถึง เจ็ดตัวเราราคาแค่ สองพันห้าร้อยสิบสี่ บาทเท่านั้นเองการจัดส่งฟรีนะคะท่าน <laughs> จัดส่งฟรีเลยค่ะไม่ต้องห่วงนะคะ
ค่ะ
เอ่อแล้วได้ข่าวว่าคุณธนาทิตย์เนี่ย ค่อนข้างจะเป็นคนใจบุญเหมือนกันชอบไปทำบุญได้ข่าวว่าหลังสุดนี้ก็ไปทำที่อินเดีย
ครับ อ๋อเคย
นะคะ
ผมไป สร้างสถูปและประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุที่วัดไทยกุสินาราที่อินเดียครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ดีไหมคะไปบ่อยไหมคะแบบนี้
ครับไม่ไม่ครับไปครั้งเดียวก็ก็เป็นเป็นเป็นความประทับใจด้วยครับผมที่ที่ได้ไป
แต่ก็เป็นการที่ชอบ อ๋อค่ะ
ที่ไปถึงแหล่งของศาสนาเราว่าศาสนาพุทธนะครับผม
อืมค่ะ เอ่อสำหรับคุณธนาทิตเนี่ยก็เป็นคนค่อนข้างจะใจบุญสุนทานนะคะชอบทำบุญชอบตระเวนตามวัดตามอะไรถ้ามีเวลาหรือบริจาคหลังคาอะไรเมื่อกี้ที่บอกว่าแว่วๆเอ่อหลังคาโบสถ์ให้กับวัดนะคะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
คือจริงๆแล้วบางครั้งก็ไม่รู้เฉยๆเพราะฉันจะเก็บเล็กเก็บแล้วกับการพูดคุยหรือว่าการสนทนากับคุณไอซ์อะค่ะก็เอ๊ะก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเอาละค่ะเดี๋ยวจะมีรูป
หลังคา
อ่าให้ดูสักนิดนึงกับการที่ไปเที่ยวทำบุญส่วนใหญ่ส่งรูปมาก็เออเหมือนก็จะไปวัดกันตลอดเวลานะคะหรือไม่ก็ได้รับได้รับรางวัลอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวคุณนันก็ช่วยอธิบายสักนิดนึงนะคะอ่ารูปมาเลยค่ะทีมงานขาอันนี้เล่นรางวัลอะไรเอ่ย
ครับผม ครับผม อืมเดี๋ยวนะรูปนี้เมื่อหลายปีที่แล้วเป็นงาน
รับโล่หม่อมหญิงอุบลรัตน์
รับโล่ของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์นะครับผม
อ๋อฟ้าหญิงอุบลรัตน์นะคะ
ของ งานช่วยเหลือผู้ประสบ ภัยภาคใต้อะครับผมครับผม
อ๋อ ถ้าสึนามิหรือเปล่าครั้งนั้นหรือเปล่า
ไม่ไม่ใช่เกี่ยวกับความ
ทหารนะ
เกี่ยวกับทหารนะครับ
อ๋อค่ะก็ได้รับพระราชทานจาก ทูลหม่อมหญิงฟ้าหญิงอุบลรัตน์นะคะ
ครับผม
ปีไหนเอ่ย ปีไหนคะเนี่ย
อืม น่า
สองปีแล้วเนาะ
ปีห้าศูนย์นะครับ
อ๋อก็ก็สามปีมาแล้วเนาะสามปี
อืม
ครับ
สี่ปีมาแล้วคุณไอซ์ไปด้วยไหมคะนี่
ไปครับ
อ่ากำลังใจอ๋อไปด้วยกันนะคะก็ได้ได้รับได้รับเกียรติแสดงว่าเป็นคนที่มีแล้วก็มีจิตอาสาอยู่นะคะมากๆด้วยค่อนข้างมากไม่ใช่ว่าจะช่วยเหลืออย่างเดียวนะคะยังใจบุญอีกต่างหากนะคะอ่าสำหรับอ่าอันนี้รางวัล
รางวัลเดียวกัน
ใช่
รางวัล
ครับรางวัล
รางวัล
เดียวกันใช่
เดียวกัน
เดียวกัน
ไหมอ่า
พอดีส่งรูปมาให้ไม่ครบ
อืมเดี๋ยวนะขออ่านเอสแป๊บหนึ่งชอบผลิตภัณฑ์อยากลองใช้จะได้ผลไหมได้ผลมากค่ะดิฉันรับประกันค่ะไม่ต้องห่วงเลยค่ะเบอร์โทรดิฉันเองนะคะศูนย์ แปด หก สาม เก้า สี่ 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 แปดนะคะถ้าสนใจเรื่องไงยิงมาก็ได้ดิฉันกดโทรกลับเองนะคะแต่ขอให้สั่งเถอะค่ะนะคะอ่าเข้าเรื่องเข้าเรื่องต่อเลย
เออเดี๋ยวขอย้ำเรื่องขอย้ำเรื่องมาตรฐานสินค้านิดหนึ่งพอดีจะแจ้งว่าสินค้าเราทุกตัวผ่าน
ค่ะได้ค่ะ ดีค่ะ
อย
มาตรฐาน จี เอ็ม พี หมดครับ
ค่ะ
อืม
จี เอ็ม พี แล้วก็ เราจะเน้น ต่างจากยี่ห้ออื่นก็คือบางยี่ห้ออาจจะไม่ไม่ได้เน้นตรงนี้ ของเราขอฮาลาลผ่านนะครับผมมุสลิมใช้ได้ไม่ต้องซีเรียส
ค่ะ คืออ่าใช่ใช่อันนี้แหละค่ะที่ที่อยากจะให้คุณธนายช่วยบอกนิดนึงว่า
ก็ก็
ฮาลาลเนี่ยค่อนข้างจะคืออิสลามพูดง่ายๆจะใช้พวกผลิตภัณฑ์นี้ไม่มีต้องไม่มีไขมันสัตว์ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะไม่มีเอยอันนี้ผมไม่ซีเรียสแต่ว่าผมผมค่อนข้างแคร์ความรู้สึกของผู้ที่จะซื้อของเราไปใช้ครับผม
อ่า อ่าค่ะค่ะ
เอ๊ะเขาเขาเขากลัวเขาจะตะขิดตะขวงใจเอ๊ะมันจะได้ไม่ได้ก็เลย ตัวนี้เราไปขอฮาลาลผ่าน
ค่ะ
มีมีฮาลาลรับรองทุกทุกทุกชิ้นครับผ่าน
ค่ะ
จี เอ็ม พี
ค่ะ
จดแจ้งกับอย.ทุกชิ้นนะครับผม
ค่ะ
ผ่านการจดแจ้งกับอย.ทุกชิ้น
อ๋อ ค่ะ
สบายใจได้ครับเรื่องเรื่องความปลอดภัย
สบายใจได้หรือไม่ก็ถ้ายังไม่เชื่อถือหรือคิดแล้วก็ search ดูในเน็ตได้ใช่ไหมแล้วมีจดทะเบียนถูกต้อง
ครับครับดูใน ครับผม
นะคะอ่าท่านผู้ใดสนใจตอนนี้ก็